สวัสดีครับเรามาดูดวงเดือนพฤศจิกายนกันนะครับสำหรับคนลัคนาราศีมีนพี่ปะเก๋าของอาจารย์ยักษ์เดี๋ยวอาจารย์จะดูเป็นภาพรวมการเงินการงานความรักให้นะครับเริ่มมานะครับในช่วงนี้ดาวพุธโคจรถอยหลังอยู่ในภพมรณะต้องระวังเรื่องสุขภาพของแฟนคนรักแล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ด้วยนะครับคนลัคนาราศีมีนยังไม่ควรแต่งรถซื้อบ้านซ่อมบ้านตั้งแต่เดือนนี้ไปนะครับจะไปทำได้อีกทีหนึ่งก็หลังจากวันที่7ธันวาคมดาวพุธถึงจะย้ายออกจากภพมรณะและตัวดาวพุธเองเป็นดาวคำพูดในช่วงนี้ทำให้เวลาจะพูดอะไรก็ต้องปากเปียกปากแฉะหน่อยครับดูแล้วคำพูดขาดน้ำหนักไม่ดีเท่าที่ควรเพราะดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังและก็อยู่ในภพมรณะด้วยส่วนด้านการเงินเองเป็นดาวอังคารครับดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตรและดาวอังคารนั้นอยู่ในเรือนภพสุภะด้วยถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งตั้งตัวได้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจครับส่วนดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีมีนนั้นเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสนั้นได้ตำแหน่งอุดในช่วงนี้จะคิดใหญ่กันใหญ่นะครับคิดใหญ่ทำการใหญ่มั่นใจในตัวเองเป็นพิเศษถ้าจะให้ดีถ้าจะทำอะไรจริงๆในเดือนนี้ทำคนเดียวอย่าไปทำกับหุ้นส่วนนะครับเพราะดาวพุธเองโคจรตกภพมรณะและก็โคจรถอยหลังนะครับแต่ว่าถ้าทำอะไรในเดือนนี้อาจารย์ก็มองว่าถ้าไม่ทำด้านอสังหาริมทรัพย์ไม่ทำด้านการสอนไม่ทำอะไรกับครอบครัวไม่ทำอะไรเป็นหุ้นส่วนอาจารย์ว่างานเนี่ยจะค่อนข้างดีครับเพราะดูแล้วหนึ่งนะครับดาวการงานได้ตำแหน่งอุดแล้วก็ดาวการเงินนั้นก็ได้ นะครับเกษตรด้วยแถมได้ราชาฤกษ์หลังจากวันที่17เป็นต้นไปนะครับดาวเสาร์จะกลับมาเดินเป็นปกติทำให้เงินเหลือเก็บนะครับเข้ามาแล้วใช้จ่ายแล้วก็ยังเหลือเก็บอยู่แล้วก็ดาวอาทิตย์จะย้ายนะครับออกจากภพมรณะแต่ทีนี้ดาวศุกร์เองมันจะตกภพมรณะตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนเท่ากับว่าในเดือนนี้เรื่องงานดีเรื่องเงินดีแต่ด้านสุขภาพกับความรักไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวเราไปว่ากันในเรื่องนะครับสุขภาพกันทีหลังทีนี้ดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวพฤหัสนั้นมันจะมีการโคจรถอยหลังนะครับในช่วงวันที่9พฤศจิกาแล้วก็จะย้ายกลับไปอยู่ในนะครับราศีเมถุนในช่วงวันที่23ธันวาเพราะนั้นดูตามนี้ถ้ามันเป็นงานทำคนเดียวอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานหรือทำอะไรต่างๆก็แนะนำเป็นเดือนนี้ดีกว่าเดือนธันวาครับเพราะนะครับในช่วงเดือนธันวาอังคารจะย้ายราศีในช่วงวันที่6ธันวาแล้วก็เสวยฤกษ์ไม่ดีกว่าอังคารนั้นจะเสวยฤกษ์ดีต้องรอจนถึงวันที่1มกราไปแล้วเท่ากับว่าถ้าเอาเรื่องเงินเดือนเรื่องการลงทุนผลตอบแทนอาจารย์มองว่าเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาดีกว่าครับทีนี้ เราไปเจาะลึกเรื่องรายได้การเงินเลยแล้วกันนะครับในช่วงแรกดาวพุธกับดาวศุกร์นั้นเป็นเกษตรสลับเรือนถ้าเรามองเรื่องดาวพุธเป็นลูกค้าในช่วงนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่เนื่องจากดาวพุธโคจรถอยหลังก็จะปิดการขายยากพูดคุยเยอะถามแล้วถามอีกตัดสินใจลวนเลไม่ค่อยแน่นอนแต่ด้วยความที่มันเป็นเกษตรสลับเรือนอาจารย์ว่ายังได้อยู่นะแล้วก็ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินนั้นโคจรเป็นเกษตรทำให้ในช่วงนี้มีลาภผลเงินทองเข้ามาตลอดครับเป็นช่วงหาเงินง่ายแถมดาวราหูกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นั้นนะครับไม่มีอะไรมาเบียดเบียนแล้วทำให้ในช่วงนี้ก็จะเก่งด้วยเฮงด้วยได้เงินเยอะนะครับส่วนการรับลูกน้องช่วงที่ดีที่สุดหรือจะลงทุนนะครับจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งช่วงที่1คือตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่2เวลา 8 โมงเช้าครับดาวจันทร์อยู่นี่ขอโทษไม่ได้ครับถ้าจะเริ่มต้องเป็นวันที่2เวลา 8 โมงเช้าจนถึงวันที่4เวลาเที่ยงครับในช่วงนั้นดาวจันทร์กับดาวพฤหัสเป็นเกษตรสลับเรือนอันนี้เป็นช่วงที่ดีช่วงที่1ครับช่วงที่2ครับจะเป็นช่วง วันที่10เวลา 2 ทุ่มจนถึงวันที่12เวลาเที่ยงคืนในช่วงนั้นดาวจันทร์เป็นเกษตรครับเด่นทั้งรายได้หลักรายได้เสริมแล้วก็เรื่องบริวารด้วยครับต่อมาอีกช่วงหนึ่งครับอาจารย์มองว่าจะเป็นช่วงนี้ครับ วันที่ 20 นะครับจนถึงวันที่ 22 เวลาบ่าย 2ครับในช่วงนั้นดาวจันทร์เองได้ตำแหน่งนิจแต่นะครับทำมุมที่ดีกับลัคนาเพราะฉะนั้นก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ช่วงถ้าจะนะครับย้ายงานเปลี่ยนงานเริ่มงานเปิดธุรกิจเปิดกิจการหรือนะครับจะรับลูกน้องก็เป็นทั้งหมด3ช่วงนี้แล้วกันนะครับหลังจากนั้นก่อนหน้านั้นอาจารย์ไม่แนะนำครับเพราะว่านะครับในช่วงนั้นก็จะมีตกอลินะครับตกมรณะโดนเสากับราหูโยกกันก็แนะนำเป็นด้วยกันทั้งหมด3ช่วงที่บอกแล้วกันครับตัวรายได้เองจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นเก็บไว้บ้างครับเดี๋ยวมันจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องการงานเข้ามาหลังจากดาวอังคารย้ายในช่วงวันที่6ธันวาก็นะครับหาเงินเตรียมรอจ่ายในช่วงเดือนธันวาไว้สักนิดแล้วกันครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องสุขภาพกันนะครับเรื่องสุขภาพอาจารย์มองเป็นเรื่องอันดับหนึ่งเลยครับเพราะหนึ่งเลยในเดือนนี้ทั้งเดือนดาวพุธตกภพมรณะต้องระวังอุบัติเหตุทั้งเดือนเลยครับ2หลังจากวันที่4พฤศจิกาดาวศุกร์ย้ายไปเป็นเกษตรท่านจะมีเกณฑ์นะครับมีเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับแล้วก็มีโรคเก่ากำเริบหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจหรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลมเช่น หน้ามืดเป็นลมตกบันไดของหล่นใส่หัวหรือหกล้มอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพให้มากๆเลยแล้วก็ดาวสุขภาพเองจะนะครับดีในช่วงหลังจากวันที่ 28 เป็นต้นไปเพราะนั้นถ้ามีเหตุจะต้องผ่าตัดอาจารย์ก็จะแนะนำเป็นช่วงหลังจากวันที่ 28 นะครับพฤศจิกาเป็นต้นไปดาวมรณะโคจรเป็นประประแปลว่าเป็นของคนอื่นเพราะนั้นถ้าผ่าตัดในช่วงนั้นก็จะปลอดภัยครับแล้วก็ตัวดาวมฤตยูเองนะครับมันยังคงโคจรถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นการเดินทางระยะใกล้ๆยังไงไปไหนใส่หมวกกันน็อกคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ดูให้รอบด้านนิดนึงในช่วงนี้ท่านจะใจร้อนไม่ดูซ้ายไม่ดูขวาเพราะดาวตัวเองนั้นได้ตำแหน่งอุดแต่ว่านะครับในเดือนนี้ มีเกณฑ์เรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่อนข้างสูงแล้วก็ถ้าดูตำแหน่งนะครับในช่วง1 ถึง 4ให้ระวังเรื่องท้องในช่วงวันที่4จนถึง28ให้ระวังเรื่องลำไส้ใหญ่การขับถ่ายนะครับปากฟันกระดูกสันหลังแล้วก็การใช้สายตามากจนเกินไปครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง นะครับสุขภาพทีนี้เรามาดูเรื่องการงานกันด้วยดาวการงานเองเป็นดาวเดียวกับดาวประจำตัวเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าใครรอเมกะโปรเจกต์อยู่จะมีเกณฑ์ได้เจอเมกะโปรเจกต์หรือเป็นงานใหม่ที่ไม่เคยทำไม่เคยเริ่มมาก่อนให้ได้ลองจับให้ได้ทดลองทำครับและตัวดาวการงานเองนะครับมันได้ตำแหน่งอุดแสดงว่าเป็นงานที่ใหญ่บิ๊กเบ้งมากนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานไปในทางที่ดีถ้าอยากย้ายงานเปลี่ยนงานในเดือนนี้ดีมากๆตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่18ครับดาวอังคารเป็นเกษตรแสดงว่ารายได้มั่นคงและตัวดาวอังคารเองนะครับก็เสวยราชาตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่18เลยถ้าจะลงทุนจะซื้อของใหญ่จะซื้อของมีราคาช่วง1ถึง18พฤศจิกาเป็นช่วงที่ดีที่สุดหลังจากนั้นอังคารก็ยังเป็นเกษตรอยู่แต่เสวยฤกษ์ไม่ดีเท่าราชาฤกษ์ในช่วงแรกก็แนะนำเป็นช่วงนั้นมากกว่าช่วงอื่นนะครับแล้วก็ดูแล้วลักษณะงานถ้าทำคนเดียวได้จะดีเป็นพิเศษเพราะดาวพุธแปลว่าหุ้นส่วนหรือคนที่ทำงานด้วยนั้นตกภพมรณะแล้วก็โคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นจะเจอหุ้นส่วนเรื่องมากหุ้นส่วนพูดไม่เป็นคำพูดหรือไม่ก็เอารัดเอาเปรียบก็อยากให้ระวังตรงนี้เป็นพิเศษเลยลักษณะงานที่เหมาะคือเป็นบริษัทต่างถิ่นบริษัทต่างชาตินะครับทำเป็นโปรเจกต์ทำเป็นจ็อบหรือต้องติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างชาติต่างจังหวัดใครตกงานอยู่แนะนำสมัครบริษัทที่มีพนักงานเป็นร้อยเป็นพันขึ้นไปจะทำให้นะครับได้งานตามดาวดีที่สุดครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง นะครับการงานส่วนการรับลูกน้องการลงทุนนะครับก็แนะนำไปด้วยกันทั้งหมด3ช่วงครับช่วงที่1คือนะครับในช่วงวันที่2เวลา 8 โมงเช้าจนถึงวันที่4เวลาเที่ยงช่วงที่2คือช่วงที่ดาวจันทร์เป็นเกษตรครับวันที่10เวลา 2 ทุ่มจนถึงวันที่12เวลาเที่ยงคืนแล้วก็ช่วงสุดท้ายครับในช่วงนี้ครับวันที่20จนถึงวันที่22เวลาบ่าย 2 โมงครับก็มีด้วยกันทั้งหมด3ช่วงจะเริ่มช่วงไหนก็ได้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆแล้วกันนะครับช่วงนี้ดาวการงานก็ดีดาวการเงินก็ดีดาวจิตใจก็ดีระวังอย่างเดียวอย่าละโมบครับคิดใหญ่ทำใหญ่ได้แต่ควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าดาวพุธที่ตกภพมรณะมันจะต้องฝ่าฟันเรื่องเอกสารสัญญาคำพูดพอสมควรครับทีนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันครับเรื่องความรักอาจารย์มองว่าสำหรับคนโสดโสดไปก่อนนะครับเพราะว่าดาวพุธนั้นตกภพมรณะแสดงว่ามันการเป็นการคบเพื่อเลิกไม่ใช่คบเพื่อจะคบกันยาวๆนะครับแล้วก็ตกมรณะแบบ 100% แท้ทรูแถมดาวพุธโคจรถอยหลังด้วยนะครับดาวพุธจะดีก็รอหลังจากวันที่7ธันวาดาวพุธถึงจะย้ายออกมาจากภพมรณะทีนี้สำหรับคนที่มีแฟนแล้วเกณฑ์เลิกกันไม่มีเกณฑ์ทะเลาะกันอาจจะมีบ้างต้องระวังเรื่องคำพูดนะครับหลังจากต้องระวังสุขภาพของแฟนในช่วงวันที่1จนถึงวันที่4ครับหลังจากนั้นนะครับด้านสุขภาพก็ไม่น่ามีปัญหาการเงินดีการงานดีเพียงแต่ว่าแฟนท่านจะค่อนข้างเอาแต่ใจแล้วก็แฟนท่านมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งระวังเหมือนกันคือสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุด้วยกันทั้งคู่นอกนั้นดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ขอให้ คุยกันดีๆหรือถ้าคุยกันอาจจะมีการส่งข้อความเป็นการยืนยันกันสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้เพราะว่าดาวพุธโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่19พฤศจิกายนครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดี